สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่วัด พระศรี จังหวัด พิษณุโลก นะครับ วัดพระพุทธชินราช นี่แหละวัตถุมงคลที่กำลัง เปิดจองให้เช่าบูชากันนะครับนี่เลยนะ ก็จะมีโปสเตอร์สีเวสสุวรรณ ยันอกเหล่านะครับนี่ แล้วก็ผ้ายันใหญ่เวสสุวรรณ แล้วก็มีการ์ด พี วี ซี เวสสุวรรณ นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในวัดกันนะครับ นี่เลยนะ นี่ก็บริเวณรอบๆวัดนะครับ ด้านขวามือนี่ก็จะเป็น เหมือน สถานโบราณสถานนะครับ นี่ สวย เดี๋ยวพาเข้าไปชมกัน ข้างในนะครับ นี่นะครับ ก็ใครที่อยู่แถวนี้นะครับผม ก็มาสักการะกันได้นะครับ สำหรับ องค์พระพุทธชินราชนะครับ พระพุทธรูปที่สวยที่สุด ในโลกเลยก็ว่าได้ นะครับนี่ เข้าไปดูด้านในกันนิดหนึ่งนะครับ ทางไปนมัสการพระพุทธชินราช เดี๋ยวไปทางนี้ มาตรงนี้เขาจะปิดอ่ะ พระศรีศาสดา เหมือนวันนี้จะปิดนะครับ ทางประตูด้านนี้ ไปข้างหน้ากันนิดหนึ่งนี่ ข้อ การแต่งกายก็นี่เลย เกงขาสั้นไม่ได้นะครับ วันนี้ใส่ขาสั้นมาน่าจะพลาด
เดี๋ยวเขา
ต้องเข้าทางด้านนี้ เข้าสักการะ
มาด้วยกันลงทะเบียนท่านเดียว ที่เหลือติดสติ๊กเกอร์ทุกท่านครับ มาด้วยกันลงทะเบียนท่านเดียว ที่เหลือติดสติ๊กเกอร์ทุกท่านครับ
นี่ก็
มาด้วยกันลงทะเบียนท่านเดียว ที่เหลือติดสติ๊กเกอร์ทุกท่านครับ
อันนี้ก็เป็นพระประจำวันนะครับเข้ามาด้านใน ก็จะมี จุดจองวัตถุมงคลด้วย เหรียญมหาโภคทรัพย์เวสสุวรรณตาทอง
อืมเป็นแผ่นเหรอ
ท้าวเวสสุวรรณ อันนี้ยังเปิดจองอยู่ใช่ไหม
บูชาได้เลยค่ะ
อ๋อ
องค์ละสองพัน
ท้าวเวสสุวรรณ มืดตื้อๆ น่าจะเข้าไม่ได้ วันนี้ น่าจะพาเข้าไปชมไม่ได้เพราะว่าใส่กางเกงขาสั้น
ขอกล่าวคำถวายว่านะโมสามจบ
แต่เดี๋ยวพาดูด้านนอกแล้วกัน
ห้ามถอดแมสห้าม
นี่
ถ่ายรูปภายในพระวิหารโดยเด็ดขาดครับ
นี่ครับ ด้านในก็ไปเป็นองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ
ห้ามถ่ายรูปภายในพระวิหารโดยเด็ดขาดครับ
นี่ ด้านในเลย
ห้าม
ต้องขออภัยครับพาเข้าไปชมไม่ได้ครับวันนี้ ใส่กางเกงขาสั้นมาครับเดี๋ยวครั้งหน้ามีโอกาสเดี๋ยว
ห้าม
พามาชมกัน
ภายในพระวิหารโดยเด็ดขาดครับ ห้ามถอดแมสห้ามถ่ายรูปภายใน
เยอะ แต่เขามีผ้าให้ด้วย
แต่มันสะอาดใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
คนใช้เยอะอะ
นี่เหรอ
เขาไปคนเยอะอะ
โอเคไปดู ข้างนอกนิดนึง ด้านข้างนี้ก็จะเป็น ที่สำหรับ บูชานะครับผม พระพุทธชินราช แต่เดี๋ยวพาไปดูกันนิดนึงนะครับ มีรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง ก็อยู่ภายในบริเวณวัดเลยนะ
เอวโนสังฆัง จันโทวะโสยะถามโชติโสยะถา
นี่เลย อยู่ทางด้านนี้
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ท้าวเวสสุวรรณ เลดอัปปาก้า
ถามได้นะคะ
อ่า อันนี้เป็น องค์พระพุทธชินราช อันนี้เพิ่งออกใช่ไหมครับ
ค่ะ
หรือว่านานแล้วจน
อันนี้เป็นประจำปีค่ะ
อ๋อปีไหนครับ
สร้างประจำ อันนี้ปีหกสี่
หกสี่ ปีหกสี่ อืม จำปี เหรียญสวยครับ
ธรรมถวายโอวาทโนทาน
เหรียญเนื้ออัลปาก้าสวยนะ นี่ มีพระบูชา ขนาดห้านิ้วนะครับ
ถวายโอวาท
ราคาสามพันเก้า
เรียกกัน
ถ้าห้าจุดเก้านิ้วปีห้าสี่ เจ็ดพันนะครับรุ่นเสาห้า นี่
ภูตาตา
อันนี้เก้านิ้วรุ่นเสาห้าปีห้าสี่นะครับหมื่นสอง
สาธุโนพันเต
องค์ใหญ่เลยนะ
โม ตานิ สาธานานิ ปริวารานิ ปฏิกานาโต
ร้านต่อไปนะครับ ก็จะมี เป็นกรอบรูป ยันอกเรา ราคาก็ สามพันห้าร้อย บาท หรือเป็นสีดำนะครับยันอกเรา ดูตู้วัตถุมงคลนิดนึง เด็กเนี้ยพระเก้า นี่ทางเรียก
ครับผม ตังได้เลยครับอันนี้ได้เลยครับ อันนี้ก็พร้อมเกิน พร้อมเกินไป ครับผม ก่อนนะครับ ไปเลยครับ
ชินราชกิ่ง ย้อนยุค
อยากดูมวยไอ้นั่นน่ะ
ร้อยห้าสิบบาท
อะไรนะที่เขา มวยที่
ชินราชชุบทอง
แล้วก็พิดา เราบอกเด็กเลยด่า วิ่งปล่อยตามเสียงใบจาก ก็กรรมการตลกเลยเสียงใบจากมันก็ดังทางกรรมการ
นะครับตรงนี้น่าสนใจ
ตลกเลยนึกถึงสมัยก่อนสมัยก่อนมันอย่างนั้นอ่ะ
ที่ออกมาใหม่ก็เป็นท้าวเวสลอยองค์ปีหกห้า ราคาบูชา สองพัน บาท นี่ก็เป็นพระพุทธชินราชท้าวเวส เหรียญละ หนึ่งพัน
นึกถึงอดีต สนุก
เหรียญนะครับอันนี้ก็เป็น หลวงพ่อเหลือนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาท เนี่ย พระบูชาขนาดใหญ่นะ พระอัฏฐารสครับ ที่พาไปชมเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เป็น องค์ใหญ่ๆ นี่ครับ โอ้ สวยครับองค์นี้ ด้านล่างมีพระสังกัจจายครับ ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อันนี้เก้านิ้วปิดทองราคา สองหมื่นสามพัน บาท สวยนะครับ ชินราชเสนารักษ์ ส่วนด้านนี้ก็เป็นพระประจำวันเกิดนะ สวยๆ ไป แวะเข้ามาดูกันได้ครับในบริเวณวัด ส่วนนอกวัดเนี่ยก็มีสถานที่บูชา วัตถุมงคลอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวพาไปชมกันตรงโน้นอีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็อยู่ในตัว พระวิหารเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ส่วนด้านนอกนี่ก็มีเหมือนกันนะ นี่อยู่ด้านข้างกับ พระวิหาร โอ้เนื้อสามกษัตริย์ครบรอบเจ็ดสิบปี ไปนั่งตรงนู้น นี่ครับ ครบรอบเจ็ดสิบปี พุทธสมาคมจังหวัดพิษณุโลกพิธีมหาพุทธาภิเษก วันอังคารที่ยี่สิบสองมีนา สวยๆเลยครับ นี่ครับ เนื้อสามกษัตริย์สวยมากเลย นวโลหะ หกงอ สามร้อยสามสิบ เงินเล็ก อันนี้แบบกลม
แหวนจองที่ขายนั่น มันได้เนาะ เนี่ยสองนิ้วเหมือนกันนะ อยู่ในถุงนี้ไม่โดนฝุ่น อันนั้นมีฝุ่น สั่งไปแล้วก็ไม่เอาเนาะ
มีหลายร้านนะครับ
เขาก็ตั้งน้อย เดี๋ยวไม่อยู่นะ ดูทั้งหมด แล้วเขาเขาดูรุ่นมาด้วย โอเคได้ขอบคุณนะคะ
ท้าวเวส ชินราช
อันไหนเนี่ยมีค่าที่ชอบ
จอมราชัน
ทำอะไรน้อยๆแล้วกัน เงินหมด
นี่ครับสวยๆ
ร้อยเจ็ดสิบ เริ่มน้อย
นี่ครับองค์เล็กๆก็มีนะราคา สี่พัน กว่าบาท นะครับส่วนเจ็ดนิ้วก็ ห้าพัน กว่าบาท ปิดทองด้วย ขัดมัน สวยนะครับก็ สามารถมาเช่าหาบูชากันได้นะครับผมที่ จังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับ นี่ ก็พามารับชมกัน นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีโอกาส เข้าไปด้านในนะถ้าใส่กางเกงขายาวมาก็เดี๋ยวพาเข้าไป นะครับผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม อันนี้ก็มีรุ่นที่ กำลังจะปลุกเสกอยู่นะครับ ครบรอบเจ็ดสิบปีนะครับนี่เลย สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ